สวัสดีครับ ผมเด็กชายประวิทย์ ลํ้าเลิศ จะมาสอนวิธีการทำอาหารให้ลูกปลากัด ด้วยไข่แดงครับ ประหยัดต้นทุนการเกลี่ยไข่แดง นี่ไข่ไก่ เราจะไม่เอาไข่ขาวมัน เราจะเอาแต่ไข่แดง แต่ส่วนมากเขาจะให้แต่ลูกไร เพราะว่าอาหารมันดีกว่า แต่อันนี้ทำให้เร่งโตไว แต่ว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งคือต้องเปลี่ยนน้ำมากๆต้องปอกไข่ก่อนครับ เสร็จแล้วครับ นี่คือไข่แดง ต่อไปเราต้องไปตักน้ำใส่ขันก่อน แล้วค่อยมาขยำใส่ ใส่โหลไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาไข่แดงใส่น้ำ แล้วก็บีบคั้นๆๆให้มันแตกตัวกระจายให้มันกลายเป็นพวกเศษเล็กๆ เพื่อให้ลูกปลากินได้ไม่ชิ้นใหญ่เกินไป ถ้าชิ้นใหญ่มันจะกินไม่ได้พยายามให้ทั่วกันเลยนะครับ แต่ว่าการทำแบบนี้เกลี่ยปลาได้ทุกชนิดนะครับ เป็นปลาหางนกยูง ปลากัด พวกปลาดูดฝุ่น ปลาช็อกเกอร์อะไรนะครับ ได้หลายแบบ แหลกหรือยังครับเนี่ย แหลกหมดแล้วครับ ต่อไปก็เอาเทใส่โหลปลาพักนี้คนถือกล้องไม่อยู่ ต่อไปก็ก็จะได้แบบนี้ครับ แล้วนี้ก็เอาไปให้ลูกปลากัดได้เลยครับใส่ให้ทั่วๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะพากันดูปลากัดสักหนึ่งตัวสองตัวพอ เอาครับ เราจะให้ดูปลากัด ที่ยังหันได้สีทองบริสุทธิ์เป็นคอกแรก นี่สีเขียว นี่สีทองหางแดง ตัวแม่นะครับเนี่ย ส่วนถ้าอยากให้ปลากัดแข็งแรง ให้เอาต้นไม้ต้นนี้นะครับ ใช้สาหร่ายก็ได้หากว่าสาหร่ายมันจะรักษาดีมาก แต่ว่า ต้นไม้ต้นนี้มีสารอยู่หนึ่งชนิดช่วยรักษาปลากัดพวกแผลอะไรได้นะครับ ทำให้หางสวยงาม สีทอง ต้นนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ให้ลูกปลากัดกินยางแล้วมันก็จะแข็งแรงโตไวขึ้น แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนรู้จักครับ แต่มันมีอยู่สองชนิดคือต้นพังพวยกับต้นหญ้าแบบนี้นะครับ แต่พังพวยยางมันก็จะเยอะกว่านี้อีก ช่วยให้โตไวขึ้น ดูคอกนี้กันครับ อันนี้สามเดือนคอกเมื่อกี้สองเดือนประมาณสองเดือนนี่แหละครับ มีเขียวล้วนๆมีแต่ตัวแม่ เอาละครับเคล็ดลับผมก็บอกเท่านี้ คอยดูคลิปต่อไปคลิปตอนที่สองนะครับ คลิปตอนที่สองนี้เราจะมาสอนการผสมพันธุ์ปลากัด แบบง่ายๆ แบบเกษตรกรนะครับ สวัสดีครับ